ำหรับการเก็บค่าพิกัดนะคะ ด้วยฟังก์ชัน DIST OFFSET นะคะ เราจะใช้ในกรณีนะคะที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุแทนค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันที่ศูนย์เมตรนะคะ เพราะเรานะคะได้ทำการนำเป้านะคะ มาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุนั่นเองค่ะก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการเก็บค่าพิกัดนะคะด้วยฟังก์ชัน DIST OFFSET นั่นเองค่ะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง ค่ะ ค่ะสำหรับการเก็บค่าพิกัดนะคะ ด้วยฟังก์ชัน DIST OFFSET นะคะ เราจะใช้ในกรณีนะคะที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุแทนค่ะ และสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเสร็จค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเก็บค่าพิกัดนะคะ ด้วยฟังก์ชัน DIST OFFSET นะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ Data Collect ค่ะค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อไฟล์งานนะคะ หากเราต้องการสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ให้กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการเลือกใช้ไฟล์งานเดิมนะคะ ก็ให้กด List ที่ เอฟ สอง ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะสร้างไฟล์งานขึ้นมาใหม่ค่ะ หากต้องการเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะคะ ก็ให้กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะเมื่อเราสร้างชื่อไฟล์งานของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะไปตั้งค่าจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ที่ โอ ซี ซี ดอท พี ที input เอฟ หนึ่ง ค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อจุดตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการสร้างชื่อจุดตั้งกล้องของเรากันค่ะ กด Input ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะจากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ไอ ดี ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ทราบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ไอ เอ็น เอส ดอท เอช ที ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ที่ โอ ซี เอ็น อี แซด เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ เอ็น อี แซด เอฟ สาม ค่ะค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสี่จุดสองสองห้า ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่กันที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามแปดสี่ ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z นะคะ หากเราไม่ทราบนะคะ ให้ใส่เป็นศูนย์ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ และให้เรานะคะทำการกดบันทึกจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ที่ อาร์ อี ซี เอฟ สาม ค่ะ กด Yes ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราไปตั้งค่าจุด backsight ของเราค่ะที่ เอฟ สอง ค่ะ บี เอส ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะสร้างชื่อจุด backsight ของเราค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการสร้างชื่อจุด backsight ของเรากันค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ P code ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ทราบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ อาร์ ดอท เอช ซี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้ความสูงที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะทำการ Take Backsight นะคะ โดยการกด Mask ที่ เอฟ สาม ค่ะ กดที่ เอ็น อี แซด เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องกับจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำการเก็บค่าพิกัดกันค่ะ ให้กดที่ เอฟ สาม ค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะ สร้างชื่อจุดที่เราต้องการเก็บค่าพิกัดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะสร้างเป็นชื่อจุดที่หนึ่งค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ P code ตรงนี้นะคะ หากเราไม่ทราบนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ อาร์ ดอท เอช ซี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราจะใช้ความสูงที่ หนึ่งจุดห้า เท่าเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด Mask ที่ เอฟ สาม ค่ะ และให้เรานะคะทำการกดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ และเลือกเข้าที่ Offset นะคะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ โปรแกรม Offset นะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่ รูปแบบนะคะ ค่ะสำหรับการเก็บค่าพิกัดด้วยฟังก์ชัน Offset นะคะ เราจะใช้ในกรณีที่เรานะคะ ไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ เราจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมแทนนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุนั้นแทนค่ะ และคลิปวันนี้นะคะ เราจะเลือกใช้ฟังก์ชัน DIST OFFSET ที่ เอฟ สอง ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามานะคะ input R or L ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เรานะคะ ใส่ตำแหน่งการวางของเป้านะคะ ว่าเรานะคะได้นำเป้านะคะมาวางในตำแหน่งด้านหน้านะคะ หรือด้านซ้ายด้านขวานั่นเองค่ะ และให้ใส่เป็นค่าระยะนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะใส่กันที่ศูนย์เมตรนะคะ เพราะเรานะคะได้ทำการนำเป้านะคะ มาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุนั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ Input Forward เอช ดี ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะห่างนะคะ ระหว่างเป้าปริซึมกับวัตถุนะคะ คลิปนี้นะคะ เราได้ทำการวัดมาแล้วนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมค่ะ และให้กดที่ เอ็น อี แซด เอฟ สาม ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็ได้ทำการบันทึกนะคะ ค่าพิกัดณจุดนั้นไว้ให้เราแล้วนะคะ แล้วก็จะรันขึ้นเป็นจุดที่สองนะคะ หากเราต้องการทำการเก็บค่าพิกัดในจุดถัดไปนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ เรายังสามารถนะคะเรียกดูค่าพิกัดนะคะ ที่เราเก็บไว้ได้นะคะ โดยกด Search ที่ เอฟ สอง ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ Last Data เอฟ สอง ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นค่าพิกัดนะคะ ในจุดที่เราทำการรังวัดนั่นเองค่ะค่ะแล้วนั่นก็เป็นขั้นตอนการใช้งานการเก็บค่าพิกัดนะคะ ด้วยฟังก์ชัน DIST OFFSET ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วันนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยขจรสุขตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ